ในการเทรด Option นะครับ มันมี ความรู้นะครับในหลายระดับ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและ ความซับซ้อนนะครับในการเรียนรู้เนี่ยนะครับผมเลยได้ แยกนะครับตัวเลเวลนะครับในการเทรด Option ออกมาเป็น ห้า ระดับ ซึ่ง ห้า ระดับนี้เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถเรียนรู้ พื้นฐานนะครับจนก้าวเข้าสู่ความรู้ระดับกลางและ Advanced Advanced ได้ ซึ่งความรู้แต่ละช่วงเนี่ยนะครับผมอยากจะให้พี่ๆนักลงทุนนะครับลองประเมินดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในเลเวลไหนนะครับถ้าเกิดเรามีความรู้พื้นฐานแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องเข้ามานะครับศึกษาในเรื่องของความรู้ระดับกลางให้มากหน่อยนะครับและเมื่อ เรามีความรู้ระดับกลางนะครับเราก็ พยายามศึกษานะครับเรื่องของความรู้ Advanced ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะนะครับให้การเทรด Option ของเราเนี่ยมัน มันต่อยอดได้นะครับมัน คือผมมองว่าความรู้ในการเทรด Option เนี่ยมันไม่รู้จบนะครับมันมีความรู้ใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเซอร์ไพรส์มีสิ่งที่เซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเวลา เดือนนี้ค่าพรีเมียมเท่านี้อ่ะเดือนหน้าค่าพรีเมียมทำไมมันแพงจังเดือนต่อไปเอ๊ะทำไมค่าพรีเมียมมันถูกจัง หรือบางทีเจอ spread เอ้ยทำไมแบบเนี้ยเราจะแก้ไข ยังไงจัดการยังไงผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเรียนรู้ได้ไม่รู้จบนะครับบิตคอยน์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วกับการเทรดบิตคอยน์นะครับในปัจจุบันนี้ในมุมมองของ Option Trader เนี่ยนะครับเราเทรดไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับเลเวลนะครับการเทรด Option มี ห้า ระดับอะไรบ้าง ซึ่ง ระดับระดับแรกเลยเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Option คืออะไร คือตราสารทางการเงินที่อยู่ตรงจุดไหนในโครงสร้างของตลาดการเงิน Option คือ ตราสารอนุพันธ์ที่มีความคล้ายคล้ายคลึงกับประกันเพราะอะไรนะครับอันนี้คือเลเวลที่หนึ่ง เลเวลที่สองนะครับก็คือ คำศัพท์ต่างๆนะครับในการเทรด Option ที่มันเป็นคำศัพท์เฉพาะตลาดนะครับเหมือนกับการเทรด Forex มันก็จะมีคำศัพท์เฉพาะของเขา การเทรด future มันก็จะมีคำศัพท์เฉพาะของเขาอ่ะ lot size เท่านี้เอ้ยเปิดกี่ล็อตเอ้ย long เท่านี้เอ้ย short เท่านี้อ่ะมันจะมีคำศัพท์ เฉพาะตลาดทีนี้ในการเทรด Option นะครับมันก็มีคำศัพท์เฉพาะนะครับยกตัวอย่างเช่น strike price คืออะไร call option put option คืออะไร ผู้ซื้อผู้ขาย option คืออะไรวันหมดอายุสัญญาวันไหน ค่าพรีเมียม คือเท่าไหร่อ่ะอันนี้คือคำศัพท์พื้นฐานที่พี่ๆนักลงทุนจะได้ใช้นะครับตลอดการเทรด Option ทีนี้ เลเวลที่สามนะครับก็คือ การเข้าใจผู้ซื้อผู้ผู้ขาย Option และการทำงานของ Order ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องทำความเข้าใจเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันมันคือสิ่งที่ทำให้ออปชันเนี่ยมันรู้สึกซับซ้อน ซึ่งผมอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงซับซ้อน ออปชันเนี่ยนะครับคือตราสารอนุพันธ์ที่ออกแบบมาจาก ที่มีความคล้ายคลึงกับประกันนะครับ ทีนี้ไอ้ผู้ซื้อออปชันเนี่ยมันคือการอ่านหนังสือของคนที่ต้องการซื้อประกัน และผู้ขายออปชันเนี่ยนะครับเราเออมันเป็นหนังสือมันเป็นศาสตร์ของบริษัทประกัน มันคำถามที่ผมอยากจะถามก็คือ คนซื้อประกันเนี่ยเหมือนเราซื้อประกันภัยรถยนต์ ความต้องการของเราเหมือนกันกับคนที่ขายประกันภัยรถยนต์ไหม เหมือนกับบริษัทขายประกันภัยรถยนต์ไหมความต้องการมันต่างกันเป้าหมายต่างกัน และศาสตร์ความรู้มันต่างกัน มันคือหนังสือสองเล่ม หนังสือของคนซื้อออปชันและการคนขายออปชันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เราลองศึกษาทีละศาสตร์ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราศึกษาพร้อมกันอ่ะ มันความรู้มันย้อนแย้งกัน มันเลยทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าออปชันมีความซับซ้อนสูง ออปชันมีความเสี่ยงสูง ซึ่งมันมันซับซ้อนสิ เพราะว่า <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราไปศึกษาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าผมโชคดีนะครับใน ในตอนที่ผมเริ่มต้นเทรดออปชันเนี่ย คือผมเริ่มต้นเทรดออปชันจากไม่รู้เลยว่าออปชันคืออะไร สถานการณ์บังคับ ผมทำการ short call option short ไป โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็เอาค่าพรีเมียมตรงนั้นมา คือผมไม่รู้ว่าค่าพรีเมียมคืออะไรด้วยซ้ำแต่ว่าเห็นมันได้เงินอะ เห็นการ short option แล้วมันได้เงิน เฮ้ย พอเราได้เงินเราก็แบบ อ๋อ มันได้เงินนี่นะ แล้วก็ short call option ผมเริ่มต้นเทรดออปชันด้วยกลยุทธ์ cover call ซึ่งมันเป็นการศึกษาศาสตร์ของการขายออปชันฝั่งเดียว มันเลยทำให้ผมไป ไปในฝั่งของออปชันได้เร็วมาก นะครับ แล้วตอนหลังก็เริ่มมาเข้าใจอาจซื้อออปชัน ว่ามันคืออะไร ทีนี้เมื่อเราเข้าใจการซื้อการขายออปชันเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าใจการทำงานของออเดอร์การเทรดออปชัน ซึ่งออเดอร์การเทรดออปชันนะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ ออเดอร์คือ long call long put long เนี่ยนะครับก็คือการซื้อออปชัน short call short put เอ่อ short call short put เนี่ยก็เป็นศาสตร์ของการ ขายออปชันหรือว่าขายประกันภัยในตลาดเงินตลาดทุนนั่นเองนี่คือ เลเวลที่ สาม เมื่อเราเข้าใจเลเวลที่ สาม แล้วเนี่ยนะครับต่อไปเราก็ มาทำความเข้าใจกลยุทธ์ซึ่งเป็น เลเวลที่สี่เราก็ศึกษากลยุทธ์ว่ากลยุทธ์มีอะไรบ้างนะ cover call ไหม long straddle ไหม short straddle เอ่อ iron condor long volatility อ่ะมันคือการเก็บกลยุทธ์ ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยถามว่ามีกลยุทธ์ไหนดีกว่ากันผมมองว่าอยู่ที่แต่ละคนจะ จริตของแต่ละคนจะเหมาะกับกลยุทธ์ไหนมากกว่า แต่ว่าส่วนตัวผม ผมเริ่มต้นคือ first impression ผมเข้าใจตัวกลยุทธ์ cover call แบบลึกไปแล้ว ผมก็เลยพอไปพัฒนากลยุทธ์อื่น ผมรู้สึกว่ามันต้องเริ่มต้นใหม่ ผมก็เลยพัฒนาตัวกลยุทธ์ cover call ให้มันดีที่สุดไปเลยดีกว่า ผมก็เลยเป็น main main คือกลยุทธ์ที่เป็นท่าไม้ตายของผมคือกลยุทธ์ cover call ที่เป็นการรวมกันเป็นหลาย ๆ กลยุทธ์รวมกัน แต่กลยุทธ์หลักคือ cover call การรวมกันหลาย ๆ กลยุทธ์เนี่ยนะครับ กองทุนเขาจะเรียกว่า dynamic strategy นะครับเหมือนกองทุน อี ที เอฟ ของสหรัฐที่ใช้กลยุทธ์ cover call ครับ เขาล้วนแต่ใช้ ถ้าเกิดเราไปดูเหมือนหนังสือชี้ชวนของเขาเขาจะใช้คำว่าเขาใช้ dynamic strategy ควบคู่กับกลยุทธ์ cover call ก็คือมีกลยุทธ์อื่นเข้ามาผสมกับกลยุทธ์ cover call การผสมกลยุทธ์ก็คืออ่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในคอร์สนี้นะครับ ก็คือในตัวการผสมกลยุทธ์อย่างตัวโมเดล cover call ใช่ไหมครับ มันก็จะมี ห้า กลยุทธ์หลัก ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้การไปแบบ step by step ทีนี้ตัวอย่างที่ห้าเนี่ยนะครับ เลเวลที่ห้าเนี่ยก็คือการเอาตัวโมเดลทางการเงินเข้ามาช่วยในการเทรดอย่างอย่างการ hedging ด้วย Delta หรือว่าเรียกว่า Delta hedging การดู Greek option นะครับ การคำนวณค่าพรีเมียมที่ควรจะเป็นโดย Black-Scholes Model ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นศาสตร์ขั้นสูง ถามว่าจำเป็นไหม มันไม่จำเป็นนะครับในช่วงเริ่มต้น ถ้าเกิดเราแบบถือออปชันให้จบอายุสัญญาตัวโมเดลทางการเงินเกือบทุกตัวไม่ไม่จำเป็นกับเราเลยเว้ย แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะ hedging ระยะสั้น อันนี้เราอาจจะต้องเข้าใจตัวโมเดลทางการเงินบ้าง วงเล็บระยะสั้นนะ แบบว่า เอ้ย คืนนี้มีข่าว แต่ว่าเรามีฝั่งของการถือ Bitcoin อยู่หนึ่ง Bitcoin นะ ไม่มีการ hedging เลย เราอาจจะต้องใช้ option มา hedging อ่ะ option เราก็ต้องดู Delta เพื่อให้มัน hedging กันอ่ะแบบนี้เป็นต้น เพราะว่าเราไม่ได้ถือ option จนจบอายุสัญญาอ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง แต่ประเด็นก็คืออ่าแต่หัวใจสำคัญก็คือไอตัวโมเดลทางการเงินเนี่ยมันอยู่ท้ายสุดนะครับของความจำเป็น สิ่งที่จำเป็นสูงสุดนะครับในการเทรดเชิงกลยุทธ์หรือว่าการเทรดเป็นระบบเทรดเนี่ยนะครับคืออ่าก็คือตัว trading plan money management และ risk management ซึ่งตัว trading plan risk management และ money management เนี่ยนะครับก็ในคอร์สนี้เนี่ยนะครับผมได้จัดทำเอาไว้นะครับ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วนะครับ ซึ่งเชื่อว่านะครับในรอบนี้เนี่ยนะครับก็จะพี่ๆนักลงทุนก็จะมองภาพออกง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าในรอบนี้ผมมีโปรแกรมเข้าเข้ามาช่วยนะครับ เป็นเหมือนหน้าเว็บไซต์ที่จะช่วยคำนวณนะครับ Money Management Risk Management และ Trading Plan ให้เรา ทีนี้นะครับในคอร์สนี้นะครับผมก็จะแบ่งช่วงนะครับ Road map การเรียนเนี่ยนะครับออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกเนี่ยนะครับจะเป็น พื้นฐานนะครับ ช่วงที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นการใช้เครื่องมือนะครับ วิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยนะครับจะใช้งานตัวแพลตฟอร์ม Bybit เป็นหลักนะครับ เพราะว่า พี่ๆในคอร์สหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ แนะนำนะครับให้ผม ใช้ Bybit ดีกว่า นะเพราะว่า ในในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมใช้ตัว Lyra นะครับซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ยากนะครับ เพราะว่ามันคือ DeFi Option แต่ว่าตัวกลยุทธ์เนี่ยเราใช้กับแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะ แต่ว่า เมื่อพี่ๆนักลงทุนขอมาให้ใช้ Bybit ผมก็เลยโอเคใช้ Bybit ก็ได้ และพอผมเริ่มต้นใช้ Bybit อ่ะในช่วงเก็บ stat ในช่วงปีเริ่มต้นปีปีใหม่ คือผมรู้สึกว่า Bybit เขา อัปเดตตัวฟังก์ชันหลายๆอย่างได้ดีมากนะครับ ก็เลยโอเคงั้นเทรดใน Bybit นะครับ ทีนี้ในช่วงที่สามเนี่ยนะครับก็จะใช้ ในเรื่องของกลยุทธ์และนะครับ ในเรื่องของ การเทรดตัวโมเดล Cover Call นะครับเป็นหลัก นะครับ ซึ่งในสไลด์นี้นะครับ จะเป็นสไลด์เก่านะครับ ก็ อันนี้เป็นสไลด์ที่ผมใช้ในการสอนตัว เอ วา ด้วย นะครับ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็น Road map ในการเรียนนะครับในคอร์สนี้ โอเค เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะครับ เราเห็นได้ว่าการเรียนในคอร์สนี้เนี่ยนะครับ เราจะเน้นเป็น trading system เป็นหลักใช่ไหมครับ ดังนั้นเราเห็นได้ว่า เลเวลการเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับ มันมันมาถึงแค่สี่ เลเวล ก็คือ รู้จักกับ Option คำศัพท์พื้นฐาน การทำงานของ Order แล้วก็ Strategy นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว กลยุทธ์เนี่ยมาสร้างเป็นระบบเทรด แต่ว่าในคอร์สนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงตัว Delta และตัวโมเดลทางการเงินมากนักนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลึกไปนะครับ